คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบ สำหรับใครที่ไม่ชอบคำหยาบแนะนำให้กดข้ามไปได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่สนอะไรอยู่แล้วก็ ไปดูกันเลยครับ let's go โอเคครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวลาเกมเศรษฐีและผองเพื่อน Identity V ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับเนาะ เลหลังจี้เครื่องรางสุดฮิตนะครับ ระดับ top ทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ ก็จะมีกี่ชิ้นวะ 1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมด7ชิ้นนะครับเนาะ ก็มาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างครับ let's go เว้ยแล้วก็มีเวอร์ชันอัปเกรดด้วยเหรอ ซูเปอร์นี่มันอัพแล้วมันได้อะไรบ้างวะ แล้วก็มีอีเวนต์รับแสงเกียรติยศด้วยนะครับเนาะ โอเคครับเนาะแล้วก็มีอีเวนต์ KO ครับเนาะ โอเคครับเนาะอันนี้ก็ เมื่อชนะจะได้รับอันนี้มา1ชิ้นนะครับเนาะถ้าเกิดเก็บครบ4ชิ้นก็จะมีโอกาส ก็จะได้เป็นเจ้าของ4ชิ้นก็จะได้รับอันนี้นะครับส่วนอันนี้คือแรกนะครับเพราะฉะนั้นพยายามเก็บให้ครบ14ชิ้นก่อนนะครับเนาะแล้วก็รับอันนี้เสร็จแล้วค่อยไปแลกอันนี้นะครับมันจะได้ ไม่เสียรางวัลนี้ไปฟรีๆนะครับเนาะ อีเวนต์อยู่ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่26นะครับแล้วก็แสงเกียรติยศก็เช่นกันนะครับเนาะ นักรบผู้กล้าแล้วก็100 point อันนี้ได้จากอะไร ได้จากการสุ่มเหรอ ได้จากตั๋วสุ่มนะครับเนาะ ใช่ครับได้จากตั๋วสุ่มแล้วก็อันนี้ก็จันเจ้าก็ยังไม่หมดนะครับเนาะก็ไปเล่นกันได้นะครับเนาะใช่ครับยังมีโอกาสได้นะครับเนาะ ก็ไปเล่นกันได้นะครับถึงวันที่26เนาะเดี๋ยวนะสายมันพันกันอีกแล้ว เชี่ย โอเคครับเนาะ ถ้ามีเสียงแทรกยังไงก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับเนาะ พูดนอกไปกี่รอบแล้ววะ <laughs> โอเคมันมีให้อัพแบบเวอร์ชันซูเปอร์เต็มไปหมดเลยนะครับเนาะ มีกับดัก discharge อะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยเนาะก็อย่าลืมไปอัพกันได้นะครับสำหรับใครที่มีตังค์เนาะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่า จีนี้มันต้องอัพเกรดแล้วมันได้อะไรมั้ง ปืนหมัดใช่ไหม ไม่มีปืนหมัดเดี๋ยวนะ ปืนหมัดมานานหรือยังวะ รู้สึกว่ามานานแล้วไหม ปืนหมัดชกหน้าแตก ผมเว้นนี้จริงๆแล้วของดีค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนาะ อันนี้70นี้60เนาะ60ก็ถือว่าไม่ได้น้อยอยู่นะผมว่านะเมื่อถอยหน้าหลังเหลือ60เนาะ ซุปเปอร์ผมไม่เติมอยู่แล้วนะไม่มีตังค์ ถึงมีก็ไม่เติม อย่าเว้นมันของดีอยู่นะครับผมเลยสนใจมากเลยเนาะเดี๋ยวเรารับมาก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะทำไงโอ้ยเผลอรับเฮีย นั้นเต็มเลยหรือยังวะน่าจะเกินแล้วแหละดูทรงโอ้ยยังไม่เกิน โอเคเดี๋ยวเราไปรับเพชรที่เกลื่อนกลาดเต็มไปในกล่องรางวัลของเราก่อนเนาะ 1,000 เพชร แล้วก็ ตรงนี้500ตรงนี้500หมดหรือยังวะ โอ้ทำไมการ์ดมาโผล่ตรงนี้วะไม่ มาโผล่แบบแอบๆโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับเนาะ โอ้ยไม่ค่อยสบาย โอเคตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณ 10,000 นะครับเนาะ 11,000 เพราะเดี๋ยวไปเปิดกล่องลูกบาศก์ก่อนแล้วตรงนี้มีอะไรไหม โอเคได้รับตั๋วแม่นยำมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเรารอพรุ่งนี้ค่อยแปลหินนั้นก่อน แล้วก็มีเปิดรู้สึกว่าจะเป็นจี้ไหมนี่ไง โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ก่อนนะรู้สึกว่าจะใช้มังกร4ตัวนะครับมังกร S เนาะ คือดูเหมือนว่าทางเกมเขาจะหมดมุกแล้วนะเขาเอาอันนั้นอะไอจี้วัตถุดิบอันเก่าแล้วมาเปลี่ยนชื่อ <laughs> เขาคิดไม่ออกแล้วว่าจะเอาอะไรมาเป็นจี้มาเป็นวัตถุดิบดี โอเคครับเนาะไม่ได้หนังหมาอะไรกันมาเลย รับลูกบาศก์ครอบครัวประจำวันก่อน ไม่ใช่สิประจำสัปดาห์โอเค300เพชรเนาะ300เพชรเดี๋ยวเราไปรับตรงนี้เนาะ ก็ส่วนตัวแล้วมองว่าเว้นนี้ก็แนะนำให้ทำนะค่อนน่าทำเป็นอย่างยิ่งเลยแหละ สำหรับพอมันมีหลายจี้ที่จำเป็นมากสำหรับพวกที่ใช้ลงลีดไม่ว่าจะเป็นถุงมือไททันโดนแดงวิตาไอโดนสีแดงนะครับเนาะ เน็ตแม่งหมุนติ้วเป็นเหี้ยอะไรล่ะวะ ลืมปิด มันบั๊กอ่ะอ๋อนี่ไงมาแล้วนะครับมีหลายจี้ที่ผมแนะนำให้ทำเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นปืนหมัดสวิตช์ โดนสีแดงโดนพิทักษ์วิตอรี่ปืนฟองสบู่เจ็ตแพดโล่กับดักดิชาร์จถุงมือไททันผมว่าในบรรดาทั้งหมดเนี้ยคือดีหมดเลยนะครับเนาะแต่ที่ เน้นๆเลยที่ว่าคนหลายคนน่าจะรอแล้วก็เป็นผมก็หนึ่งในนั้นแหละก็คือโดนสีแดงปืนหมัดสวิตช์เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นถุงมือไททันนะโดยเฉพาะปืนหมัดสวิตช์กับ โดนพิทักษ์วิตอรี่ถ้าใครที่จะเล่นแบบพวกลงลีดอะไรนี่ผมคิดว่าของพวกนี้มันค่อนข้างจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเนาะ มันจำเป็นตรงที่ มันคือหมัดสวิตช์มันเตะไปหน้าไปหลังเตะไปหน้าไปหลังมันกวนตีนนะดีผมชอบดีปืนเตะกวนตีนดีแล้วมันเป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งที่สลายโล่ได้ค่อนข้างดีด้วยนะเอาไปใช้ combo กับหลายตัวเนาะ โอเคได้มี700เพชรเนาะก็ตอนเดี๋ยวรอลูกบาศก์เฮงสวยนี่ด้วยเนาะ แล้วก็มีเว้นนี้มีอะไรไหมไม่มีโอเค แล้วก็มีอันนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้เนาะคือส่วนตัวผมคิดว่าทั้งเว็บนี้แนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าผู้เล่นรายเก่าก็สามารถทำได้เนาะเพราะของในเขาของเว็บนี้ของเขาดีจริงนะผมว่าของเขาดีจริงแต่ถ้าใครที่มันมีไปแล้วปืนหมัดสวิตไอโดนสีแดงมีไปแล้วไม่ต้องตามหาก็ได้นะครับเนาะที่เหลือคือไอที่เหลือที่ผมไม่ได้พูดอ่ะ นอกเหนือจากถุงมือไททันโดนแดงหรือว่าปืนหมัดสวิตเนี่ยอันนั้นก็แล้วแต่คนจะทำนะครับเนาะมันจะเป็นเฉพาะคนไปแต่3อย่างเนี่ย ปืนหมัดสวิตโดนสีแดงแล้วก็ถุงมือไททันเนี่ยผมว่าน่าจะมีติดรหัสไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับเนาะ วิธีการตามหาก็ทำตามหาผู้กล้า A บวกแล้วก็100แต้ม A นะครับ A เก็บ3 A บวกเก็บ2นะครับแลกเป็นมังกรมหาปลัยเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำเว้นกันเลยดีกว่า มีทั้งหมดอยู่ที่12,000นะครับเนาะ แจกมาทำเพื่อ เริ่มเลยเนาะเดี๋ยวเราจะสุ่มสัก 2,000 ดูว่าจะได้เยอะหรือเปล่าถ้าได้พอตัวเดี๋ยวเราก็จะสุ่มกันต่อเนาะ เพราะว่าผมก็อยากรอหมวกกำแพงเหล็กอยู่ด้วยแหละไม่อยากจะมาเสียเว้นแบบนี้เนาะ โอเค100 point มาแล้วนะถ้าได้ S สักชิ้นหนึ่งจะดีมากเลย ลืมเลยต้องตั้งเป็นโปรไฟล์ประจำตัวของเราก่อนเนาะ เปลี่ยนเราต้องเปลี่ยน นี่ มันไม่ได้ไม่รู้ว่าช่วยไหมนะแต่ว่ามันก็เป็นกำลังใจอ่ะ เป็นการเยียวยาทางจิตใจ โอเคครับ A บวก A มาแล้วนะครับครบแล้ว1ชิ้นครบแล้วนะ S 1ชิ้นขาดแต่ A บวก2ชิ้นอ่ะยังไม่มาเลยนะ A บวกเนี่ย สาวว่าน่าจะล็อกหน้าดูเลย ฮึบไม่มาเลยอ่ะโอ้โห1,000ยังไม่เห็น A บวกเลยอืด อืดไม่ออกเลย ออกเต็มอีก เอาเข้าไปโอ้ยเกือบโดน A บวกมันไม่ออกเลยนะเนี่ยออกมาให้ชื่นใจสักรอบดิ คือถ้า1,000เราได้ A บวกมาสัก2ชิ้นเนี่ยอุ้ยอุ้ยอี โอ้โหแม่งโดนล่อซื้อแล้วกู สุ่มไปก่อนสุ่มไปก่อน คืองบประมาณนะผมว่าอย่าให้มันปิดสัก 6,000 นะเลยเนี่ยได้ปืนหมัด 6,000 กำลังดี มาอีกสักชิ้นนึงดิ A บวก ถ้ามาอีกสักชิ้นเดี๋ยวผมว่าผมจะกดอีกสัก1,000ถ้าในนี้ได้ A บวกมาสักชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมกดต่อสัก1,000วะ เพราะตอนนี้ได้ S มาชิ้นหนึ่งแล้วนะ ไม่ออกว่ะ เฮ้ยมาไหม นั่นแหละมันต้องจังสี่ อันนี้เงียบๆลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ คือเท่าคือ ของในพวกนี้มันค่อนข้างจำเป็นเนาะโดนแดงข้อดีของมันคือกันไอ้พวกแบบซิกอะไรแบบนี้แล้วก็กันป้ายสีของเอื้อยมากมายอะไรแบบนั้นแหละ ส่วน ปืนหมัดเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่คือมัน สลายโล่ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ช่วยในการทอยได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะ A บวกมาแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวสุ่มต่ออีกสักพันหนึ่งเนาะมาไหมแหมไม่มา เปิดแบบเปิดได้ S เลยดีไหมเปิดได้ S เลยอู้เงียบ <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ โอเคไม่มีไม่ต้องไปกดลุ้น ไม่มีไม่ต้องลุ้น ชึบ ชึบ ชึบไม่มี บอแบ โอเค ออกเรื่อยๆอย่างเงี้ยชื่นใจหน่อย พอได้มีกำลังใจกดมันออกมาอย่างนั้นแหละ โอเค A ตอนนี้ครบหรือยังวะมันไม่ออกเลยนะถ้าจะไม่ผิดเนี่ยตอนนี้ A บวกได้พอตัวแล้วนะ เฮ้ยออกมาหน่อยดิ A จะสุ่มไปอีกสักนิดนึงเดี๋ยวเราไปเช็คของก่อนเนาะ โอเคไปเช็คของก่อนดีกว่าไหม ว่าตอนนี้ขาดอะไรบ้าง โอเคขาด A อยู่เดี๋ยวนะกูนับก่อน 1 2 3 4 ขาด4ชิ้น A เฮ้ยขาดอย่างละ4ชิ้นเลยนะ มันใช้ S 4หรือ5วะ4ใช่ไหม ขาดอย่างละ4ชิ้นว่ะเฮ้ยออกมาหน่อยดิฮึบไม่ออกว่ะ คือตอนนี้ผมหวัง A บวกก่อนเพราะว่า A เนี่ย4ชิ้นมันยังพอตามหาได้อยู่นะครับเนาะ เฮ้ยเงียบว่ะไปเช็คปั๊บเงียบปุ๊บเลย เงียบเลยไม่ออกเลยสักอันอันนี้ เฮ้ย ไม่ออกเลยสักอัน แย่แล้ว คือถ้าเกิด A บวกไม่อีก4อัน คือตอนนี้หวัง A บวกอย่างเดียวเพราะ A เราไปตามหาในกล่องแจกฟรีได้นะครับไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องนั้นอ่ะ โอเค กดไปก่อนให้ออกมาในนี้สักชิ้นหนึ่งดิล่อหน่อยก็ได้ อยากโดนล่ออยากโดนล่อ ให้รอบนี้ไม่เงียบเลย ไม่น่าไปเช็คเลย ไปเช็คทีมันไม่ออกเลย โอเคไม่ออกเลย <laughs> ไม่ออกเลย พันนี้เงียบพันนี้เงียบ เขาไปลาพักร้อนเลยไงวะ เงียบชิบหาย แม่ง เดี๋ยวเปิดของฟรีก่อนลืมเลยว่าดองมาเยอะพอตัวโอ้ยนี้ด้วยลืม เปิดมันให้หมดนี่แหละอย่าให้มันเหลือ เปิดให้หมดอย่าให้เหลือ โอเค A ถึง A บวกออกมาดิ อู้อมมาแล้วก็กุย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ออก โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ เดี๋ยวนะโอ้โหแสงมาไหม กะว่าจะได้สักชิ้นหนึ่ง ของฟรีนี้ไม่ออกสักชิ้นหนึ่งเลยนะเนี่ย ไม่ออกอะไรสักอย่างเลยตอนนี้ เหมือนเขาไปลาพักร้อนเลยอะ ไอเช็ค status หน่อย ตอนนี้ขาดA อีก4 A บวกอีก4ชิ้นเนาะ คือตอนนี้ต้องการให้ A บวกเนี่ยครบให้ไวที่สุดเลยนะ ไม่มานะคือถ้า A บวกครบนะมันไม่ใช่ปัญหาเนาะส่วน A อ่ะเราไปตามหาได้เนาะ 2-3 ชิ้นอ่ะ โหพันนี้เงียบมาพันนี้เงียบ โหฮึบ ฮึบ มาอีก1ชิ้นขาดอีก3ของเต็ม ของกูเต็ม เฮ้ยมาอีกสักสองชิ้นดิ ขาดอีกไม่กี่ชิ้นละไอ้เกิบ ใช่ไหมไม่ใช่ เอ้ยอึ๊บอึ๊บแหม่นึกว่าจะออก2ชิ้นติด เฮ้ยมาไหมครับไอ้น้องรักมาไหมครับไอ้น้องรักไม่มา โอ้ยโอ้ยอีก2ชิ้นอีก2ชิ้นอย่าให้มันเจ็บหนักเลย2ชิ้นนี้ เอ้ย2ชิ้นไหมโอ้โห อยากจะรู้จังว่าใครเปิดได้ S แบบเปิดปั๊บได้ S อะไรแบบนี้เลยอ่ะโอ้ยอีกชิ้นเดียว คือแบบเปิดแพ็คแล้วมันเปิดได้เป็น S เลยอ่ะพูดง่ายๆประมาณนั้นอ่ะ ยังไม่เคยเห็นเปิดเกิดเล่นมาทั้งชีวิตยังไม่เคยเปิดได้เลยนะ อยากรู้ว่ามันมีจริงๆหรือเปล่า แต่ก็เห็นอยู่นะในโพสต์อ่ะแต่ว่าไม่มั่นใจไงเผื่อแบบรอบนี้เว้นนี้มีใครได้ก็เอามาแชร์กันได้นะครับเนาะ อ๋ออีลัคกี้เต็ม ขาดอีกชิ้นเดียวแล้วไหมหรือว่า2ชิ้นวะเอาเป็นว่าออก A บวกมาให้ก่อนตอนนี้ อ๋อไม่ A ออกไปก่อนเลยตอนนี้ต้องการ A บวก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 ออกไม่ออก คือตอนนี้รีบๆเอา A บวกก่อนเพราะว่า มันจะได้ประหยัดต้นทุนอ่ะเรียกได้ว่ามีไว้อุ่นใจกว่าเฮ้ยมาไหมไม่มาเฮีย เอาเต็มแล้วตอนนี้เริ่มเต็ม เฮ้ย A บวก A บวกเฮ้ยไม่ออกอีก2ชิ้นเนี่ย200ได้2ชิ้นได้ไหม เป็นไปได้ไหมวะ เฮ้ยมาไหมไม่มา เริ่มเต็มแล้ว เฮ้ยอีก2ชิ้นอย่านานนี่เอ้ยอย่าเล่นตัวไอ้น้อง เดี๋ยวไปที่เก็บแป๊บ ขอพักสนามแป๊บ A นี่มันก็มีเยอะจังขายไปสิ โอเคเอาเงินมาใช้ก่อน มี26 ล้านไม่ต้องใช้หรอก เกิบมาเลยน้องมาโอ้โหเงียบ อย่าเล่นตัวดิแค่2ชิ้นเองแม่งเล่นตัวชิบหายเลย โอ้โห2ชิ้น1,000นี่ถือว่าเยอะแล้วนะ โอ้โหเงียบเงียบจริงๆอันนี้ โอ้ เดี๋ยวดูดิมันขายอะไรบ้างเอ้าไม่เปิดทีดอก อ๋อไม่เปิดที กูจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย เผื่อมีโปรโมชั่นอะไรดีๆเอ้ย2ชิ้นมาดิโอ้โหไม่ออกเฮีย โดนแล้วล่ะหนักแน่เลย มาโอ้โหไม่มา ไม่ต้องไปลุ้นไม่มีแสงเราไม่ลุ้น ขาดโอ้2ชิ้น1,000ไม่ออกเลยนะ1,000 A บวกไม่ออกเลยโคตรเล่นตัวเลย เต็มแล้วรอบนี้ lucky กู คะแนน lucky หรือคะแนนอัปรีกันเนี่ยไม่ออกเลย เฮ้ยแรกๆแม่งออกดีมาอีกอันนึงเฮีย เดี๋ยวเสียงอะไรวะ โอเคมันมีเสียงของอันนู้นเข้ามา เดี๋ยว เสียงมันดังชิบหายเลย เฮ้ยไม่มาอีกชิ้นหนึ่งดิมาอีกชิ้นหนึ่งปิดจ็อบไปเลยแบบมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ปิดงานไปเลย ปิดงานไม่ออก เดี๋ยวนะกูขาดอีกกี่ชิ้นวะ โอ้ย บักกดผิด เฮ้ยครบแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยกูไปสุ่มหา ไอ้อย่างโง่เลยกู เฮ้ยมันใช้8ชิ้นนี่กูหาเกินมานี่หว่าไอ้เหี้ย อันนี้คือความควายเองนะ อย่าไปหาทำกันนะครับเนาะกูควายเองอันนี้ โอ้กูทำเกินโอ้ยกูจะร้อง กูทำเกินมาไอ้เหี้ย อุตส่าห์ได้คณิตเกรด4แม่ง2 คูณ 4ได้10 <laughs> กูคิดได้ยังไงเนี่ย โคตรโง่จริงๆ โอเคปิดมันเที่ยเรียบร้อยแล้วนะครับนะถ้าไม่นับไอ้2ชิ้นที่กูหาอยู่ ก็ตอนนี้เท่าไหร่วะ 8,200 ใช่ไหม ถ้าไม่พลาดตรงนั้นก็งบประมาณก็น่าจะจบอยู่ที่ประมาณ 9,000 เนาะ ก็ 9,000 ก็ 12,000 ประมาณ 3,000 นะครับโอ้ปิดถูกเหมือนกันนะกูปิดถูกมา 3,000 เองนะ แต่ถ้าเกิดนับค่าโง่ด้วยก็เสียไป 4,000 เนาะแต่ถ้าเสีย 4,000 ได้ S มา 5 ชิ้นนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวกูไปไหนวะของกูไปไหน นะครับเนาะโอเคเอ้ยเหี้ยกดผิด มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน เอ้า กูรับแล้วกูไปไว้ไหนวะ อ๋อ นี่ไง จิ้มลูกตา ก็ออฟได้ค่อนข้างดีด้วยนะ ออฟได้ตกเมืองเราได้รับค่าผ่านทาง ออฟดีอ่ะ ของเขาดีอ่ะ <laughs> นึกถึงหน้านั้นเลย โอเค เดี๋ยวเราอัพให้เต็ม อัพให้เต็มก่อน โอ้โห มันจะเอากับกูใช่ไหม <laughs> เต็ม นึกว่าจะไม่เต็มเลยนะ โอเค โอเค ได้มาแล้วทางด้านปืนหมัดพิฆาตเนาะ จริงๆไม่ต้องเติมก็ได้ 60% ก็พอลุ้นได้อยู่นะครับเนาะ แต่ถ้าใครที่เข่งเรื่องเปอร์เซ็นต์ก็เติมก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ร้านค้าลึกลับยังไม่มาที เกมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละ <laughs> เอามาขายก่อน ร้านลึกลับค่อยตามมาทีหลัง <laughs> ก็มาดูอัตราการ drop ก่อนเนาะ โอเคเนาะ น้ำยาซุปเปอร์นะครับเนาะ อยู่ที่ 0.001 แล้วก็มังกรไฟอยู่ที่ 0.001 เช่นกัน A บวกอยู่ที่ 1.2 A เฉยๆอยู่ที่ 3% นะครับเนาะ แต่รู้สึกว่ารอบนี้ออกดีนะ ก็ต้องยอมรับว่าเขาออกดีจริงอะนะ ก็ตอนนี้ ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็ถ้านับตาม 4,000 เพชรนะ ประมาณ 4,000 ไหม 4,000 ใช่ 4,000 เพชรนะครับเนาะ 4,000 เพชรได้มา S 5 ใบเลยนะ ได้ S ถึง 5 ใบ ถ้าไม่นับค่าโง่นี่ประหยัดไปตั้ง 1,000 ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ดีที่เข้ามาเช็คก่อนนะครับ เนี่ยผมนะโชคดีที่เข้ามาเช็คก่อน ไม่งั้นนี่เสียไปอีกกว่านี้ ก็ระวังไว้ด้วยนะครับเนาะ ก็ทวนใหม่นะครับเนาะ จะเอาโดรนพิทักษ์วิตอรี่ ปืนฟองสบู่ อ๋อ ลืมอ่านให้ฟังนะครับเนาะ รถบัสตามใจฉันก็ใช้ 2 S 2 ชิ้น ถุงมือไททันกับกับดักดิชาร์จใช้ S 3 ชิ้น แล้วก็แพ็คโล่ เจ็คแพดโล่ การ์ดฟองสบู่ โดรนพิทักษ์วิตอรี่ แล้วก็ ปืนหมัดสวิตช์เนี่ยใช้ S 4 ชิ้น นั่นหมายความว่าคุณต้องหา A บวก 12 เอ้ย A 8 A บวก เอ้ย A 12 A บวก8 A 12 A บวก8 นะครับเนาะ ก็ งบประมาณนะ ขึ้นอยู่กับคนจริงๆ แต่ว่าผมค่อนข้างจะถูกคอกับอีเวนต์กุญแจกับอีเวนต์จีมนะครับเนาะ ส่วนแวนแพ็ก200เนี่ยผมแทบจะไม่ทำเลย ชิบหายตลอด แตะหมื่นนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวง ก็ถ้าเกิดโชคดีแบบผมหน่อยก็ประมาณ 3-4 พันก็ปิดแล้วนะครับเนาะ ถ้าโชคร้ายหน่อยก็อาจจะสัก 8,000 นะครับเนาะ 8,000 สำหรับเวนนี้ก็ถือราคากลางๆนะครับ ไม่ได้แพงจนเกินไปเนาะ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับเนาะ ใครที่จะทำคลิปก็ขออวยพรให้โชคดีนะครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์เด้อ